คือปุ๋ยขี้ไก่เขาจะช่วยบำรุงพืช ทั้งดอกผลนะคะ แล้วก็ให้ความเขียวงามมากเนื่องจากมีไนโตรเจนที่สูงมากนะ ที่สำคัญเลยก็คือผ่านการหมักไบโอแก๊สมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้ทันทีนะคะ ก็คือใส่ขี้ไก่หนึ่งถุงต่อดินหนึ่งถุงค่ะ เราใส่แบบนี้เลยนะคะ เติมดินให้กับผักสวนครัวของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนพาเพื่อนๆมาดูผักที่แนนปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นบริเวณโล่งแจ้งที่อยู่ติดกับริมถนนนะคะ ซึ่งผักที่แนนปลูกก็จะมีทั้งผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ปลูกเคลสำหรับ รับประทานในบ้านนะคะ สำหรับเคลที่แนนปลูกนะคะ แนนมีเคลหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็แนนจะพยายามทดลองปลูกหลายๆพันธุ์นะคะ เพื่อให้รู้ว่าในสภาพแวดล้อมที่แนนอยู่นะคะ สามารถปลูกอะไรได้บ้าง แล้วก็ปลูกตัวไหนที่ได้ผลดีนะคะ สำหรับเคล็ดลับการดูแลต้นเคลให้สวยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องหมั่นคอยเด็ดใบแก่หรือใบที่ติดเชื้อ รานะคะ ทิ้งนะคะ อย่าปล่อยให้เขาลามต้นค่ะ แล้วก็เวลาที่เด็ดแล้วก็เก็บทิ้งด้านนอกสวนนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นเคลของเราแตกยอดใหม่ค่ะ ต้นเคลเป็นผักที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวนะคะ ดังนั้นเวลาที่ทำการเลี้ยง อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็เด็ดน้องก่อนถึงวัยอันควรนะคะ ซึ่งเคลที่มีลำต้นโตแบบนี้คือเคลที่มีอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ในช่วงนี้จะเหมาะต่อการเก็บใบของน้องค่ะ สำหรับเคลที่มีอายุที่ต่ำกว่า สอง เดือนเราเรียกว่า baby kale นะคะ ซึ่งเคล ที่มีอายุประมาณนี้จะมีสารอาหารสูงนะคะ แล้วก็อร่อยค่ะ แต่การเด็ดน้องที่มีอายุ น้อยเกินไปจะทำให้ต้นเคลชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็เขาจะ มีการเจริญเติบโตที่ช้านะคะ ดังนั้นปล่อยให้น้องโตประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่อยเก็บจะได้ผลผลิตที่ดีกว่าค่ะ แล้วก็ต้นแข็งแรงสามารถต่อยอดไปเรื่อยนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือปริมาณแสงแดดนะคะ เคลชอบแดดค่ะ แล้วก็ไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะ ดังนั้นในช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้ามีความชื้นสูงให้งด น้ำนะคะจากในช่วงนี้จะติดเชื้อราได้ง่ายทำให้ต้นตายค่ะ
เนื่องจาก
ในวันนี้นะคะแนนจะมาทำวิธีการดูแลต้นเคลยังไงให้สวยนะคะ แล้วก็การบำรุง